วันนี้เราสองคนนะครับมาโปรโมทงานแต่งงานของเราที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ มีวันไหนบ้างเอ่ยเบบี้
วันเสาร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2555 นี้นะคะ
จัดที่ไหนครับ
<laughs> จัดที่สุรินทร์นะคะ ทีมงานจะเป็นสีโอรสนะคะ
ครับ และต่อมานะครับ วันเสาร์ที่ 17 พฤศจิกายนนะครับ 255 เหมือนกันนะครับ ก็ทีมงานจะเป็นสีน้ำเงินครับ เข้มเท่ หรูหรานะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เตรียมตัวเสื้อผ้านะครับ ให้ดีนะครับ ก็อยากจะให้เต็มที่กับงานวันนี้นะครับ เชิญชวนทุกคนให้มาด้วยนะครับ ทั้งสองงานเท่าที่จะมาได้ครับ <laughs> เดียมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ไม่มีอะไรนะคะ แค่อยากจะโชว์ทรงผมเฉยๆพอดีไปทำสีผมแล้วก็ทำลอนมานะคะ
ทำสีผมและลอนนะครับโห สวยไหมครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันครับเร็วๆนี้ครับ สู้ๆ